สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้แปลกๆนะครับบ่าวศักดิ์พาไปอยู่ในห้องน้ำ <laughs> มันเป็นอะไรที่ว่าแปลกๆก็ไม่แปลกนะครับบางครั้งการทำคลิปหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะมีหลากหลายบางครั้งคนเราประสบการณ์ ไปบ้านโน้นบ้างไปบ้านนี้บ้างไปเจอคนโน้นคนนี้เราเจอบางสิ่งบางอย่าง ที่เรา ไม่เคยแล้วเราได้ประสบการณ์มาเราก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ในวงการ YouTube กันนะครับผมสำหรับวันนี้ บ่าวศักดิ์พามาอยู่ในห้องน้ำบ้านของบ่าวศักดิ์ วันนี้จะมา ดูวิธีการกำจัดกลิ่นเหม็นและก็คราบเหลืองๆ ในคอห่านหรือว่าชักโครกของพวกเรานะครับผม โอเคนะครับครับผมเพื่อนๆชักโครกหรือว่าโถส้วมแต่ละบ้าน มันก็จะไม่เหมือนกันบางบ้านก็จะเป็นแบบชักโครก ชักโครกก็คือแบบนี้ครับ มีน้ำมาพักมันมีบ่อพักมีถังพักอยู่ เวลาถ่ายเสร็จหรือว่าทำธุระเสร็จ เราก็กดชำระโดย ไม่ต้องตักน้ำ จากในถังในอะไร นะครับผมแต่บางที่ก็เป็นแบบนั่งยองๆแต่บางสักจะเป็นชักโครกนะครับผมบางบ้านด้านใน จะมีคราบเหลืองๆบางทีก็มีกลิ่นขึ้นมานะครับผม ปัจจัยหลักๆของบ้านบ่าวศักดิ์ก็คือว่าก่อนหน้านี้น้ำมันท่วม บ่อพักด้านนอก น้ำก็ดันขึ้นมา บางครั้ง การระบายต่างๆน้ำข้างล่างในใต้ดินมันก็อาจจะยังเยอะอยู่นะครับผม แต่บางปัจจัยนะครับผมบางทีก็ ที่มันมีคราบเหลืองๆในคอห่านของเราอ่ะ บางครั้งเกิดจากพวกยาแนวด้านล่างนะครับผมบางทีมันแตกหรือว่ามันซึม อุบัติเหตุจาก น้ำไหลเข้ามาท่วมห้องน้ำทำให้เกิดกัดกร่อนของยาแนว หรือว่าแรงดัน จากบ่อด้านนอกดันขึ้นมา ทำให้เกิดหินปูนต่างๆแรงอัด pressure ที่มันตีมาจากบ่อด้านนอกนะครับผม บ่าวศักดิ์มีวิธีนะครับผม ยังไงก็ รอดูนะครับผมว่าวิธีการต่างๆที่บ่าวศักดิ์จะเอามาเป็นเคล็ดลับให้กับเพื่อนๆทำให้คอห่านหายเหลืองหรือว่ามีกลิ่นเหม็นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่คือหลังจาก น้ำหมดไปนะครับห้องน้ำ ท่วมชักโครกครับเพื่อนๆนี่เพิ่งสัมผัสไปพวกคราบเหลืองๆก็ยังมีเหลืออยู่นะครับผมในห้องน้ำนะครับผม แต่หลักๆก็คือเอาเป็นว่าชักโครกหรือว่าคอห่านนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน นะครับผม เรามาดูวิธีการทำความสะอาดดูเคล็ดลับในการทำความสะอาดคอห่านนะครับผมหลักๆทั่วๆไปนะครับผมเพื่อนๆ เวลาเราล้างห้องน้ำเราจะใช้คือพวกเป็ดนะครับผม เป็ดราดลงไป นะครับผม ราดลงไปบางครั้ง การทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดเนี่ย คราบต่างๆที่มันติดเหลืองๆอยู่ในคอห่านอ่ะบางทีมันก็ออกไม่หมดนะครับเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วมันมีอีกวิธีหนึ่ง การที่ว่าเราทำความสะอาดโดยให้มันกัดเอาเหลืองๆเนี่ยคราบต่างๆในคอห่านหรือว่ากลิ่นเหม็นๆที่มันโชยขึ้นมาจากแรงดันจากท่อภายนอกหรือว่าบ่อพักของห้องน้ำของเรานี่แหละมันดันขึ้นมา บางครั้งก็ไม่จำเป็นว่า น้ำมันท่วมแล้วมีแรงอัดขึ้นมาไม่ใช่บางครั้งถึงฤดูร้อนน้ำมันแห้งน้ำใต้ดินก็ไม่มีมันก็มีแรงอัดมี pressure ของมันขึ้นมาจากห้องน้ำนะครับผมเพื่อนๆเรามี สิ่งหนึ่งที่มาแก้ไขทำให้ คราบเหลืองๆในคอห่านเนี่ยหมดไปเลยครับผมนั่นคือ ของใช้ภายในบ้านเราเอง ผงซักฟอกครับเพื่อนๆหาได้ในภายในบ้านของเรานะครับผม ผงซักฟอกพวกนี้แหละ จะเป็นมาเป็นตัวช่วย เพราะว่าผงซักฟอกเนี่ยมันมีส่วนผสมพวกคาร์บอเนตพวกโซเดียม พวกคาร์โบซิเมเตอร์พวกนี้ จะเป็นตัว กัดเป็นตัวทำลาย ให้คราบเหลืองๆตรงเนี้ย หมดออกไปนะครับเพื่อนๆเรามาดู นะครับผมวิธีการทำก็คือใช้ผงซักฟอกนี่แหละครับ ใส่ไปในคอห่าน สัก1ช้อน หรือว่า2ช้อนนะครับผม มาสักใส่ลงไปนะครับประมาณ2ช้อน จากนั้น เราก็เอาพระเอกของเรานี่แหละคือน้ำยาเป็ดนี่แหละ ใส่ตามลงไป ในคอห่านที่เราใส่ผงซักฟอกลงไปแล้วนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆหลังจากพอเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดฟอง น้ำยากับผงซักฟอกมันทำปฏิกิริยากันนะครับเพื่อนๆ เกิดปฏิกิริยานะครับผม มันจะขึ้นเป็นฟองเลยครับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันจะเกิดฟอง เดี๋ยวมาสัก จะใส่ลงไปอีกนะครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม เห็นไหมครับขึ้นเป็นฟองเลย สารเคมี ในผงซักฟอกมันทำปฏิกิริยากับน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ไม่เกิน10 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรา ใส่ผงซักฟอกใส่เป็ด เพื่อให้มันกัดกร่อนคราบเหลืองๆในคอห่านแล้ว เราซักทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับผมตอนนี้เรามาทำความสะอาดกันนะครับผม ก็คือปกติเลยครับผม ใช้แปรงหรือว่าอุปกรณ์ ที่ใช้ทำความสะอาดคอห่านนี่แหละทำความสะอาดลงไปเลยนะครับผม ขัด คราบเหลืองๆที่มันติดอยู่ในคอห่านนี่แหละครับเพื่อนๆ ปกติ ก็ถ้ามัน ไม่เจอน้ำท่วมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ คราบเหลืองๆก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม ปัญหาต่างๆที่เราเจอบางครั้งเราก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้านะครับ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น กับเครื่องสุขภัณฑ์ ภายในบ้านภายในห้องน้ำของเราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันทุกวันนะครับผม ขัดให้ทั่วเลยครับผม ได้ผลครับทันตาเห็นเลยเพื่อนๆสามารถเอาไป ทำได้เลยโอเคครับ จากนั้นเราก็ใช้น้ำ ทำความสะอาดนะครับผม ใช้น้ำราดไป แล้วก็กดชักโครกที่มันค้างอยู่ด้านในนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ ขาวสะอาดนะครับผมไม่มีคราบเหลืองๆเลยเพื่อนๆ ได้ผลเห็นทันตาจริงๆครับผม เอาละครับไม่ยากเพื่อนๆ อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมคลิปนี้สามารถเอาไปปฏิบัติตามหรือว่าทำตาม เพื่อนๆได้เลยกำจัดสิ่งสกปรกคราบสิ่งสกปรกเหลืองๆหรือว่ากลิ่น เหม็นที่มันอับ ขึ้นมา จากคอห่านในบ้านของเรา อย่างน้อยตรงนี้ทั้งหมดไป เพื่อนฝูง เพื่อนๆมาที่บ้านมาเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านของเรานะครับผมห้องน้ำสะอาดใครๆก็อยากนั่งใครๆก็อยากเข้านะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผม เพื่อให้ทันกับคลิปต่อๆไปคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับเพื่อนๆ